เขาสิไปไส
ไปไหน
ครับสิไปไสครับนี่อ่ะครับอาจารย์นะครับอาจารย์
ฮะ เดินทาง ไปเรื่อยๆ เอา โอ้ไม่มีจุดหมาย
เออ ครับผม
ไม่มีปลายทาง ไม่รู้จะเดินทางไปที่แห่งหนใด
อันนี้
นะ แล้วไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่อาศัย คือสัญจรไปเรื่อยๆ
อืม
อ่า เอา นี้ อันนี้พระอาจารย์
มอบ เอามอบเงินให้พันหนึ่ง
มอบเงินให้ เนี่ย
นี่เบิ่งก่อน
เห็นบ่ นะ
เนี่ย
เนี่ยเอาเนี่ยพระอาจารย์ก็ปัจจัยเอา เออ เอา
อาจารย์ก็ได้มอบปัจจัยให้ครับคุณ
ไป
ผู้
อันนี้
เรื่อยๆ
พิการ
อันนี้คือ ผู้ พิการและผู้ยากไร้ เดินทางไปไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัย คือไปเรื่อยๆไร้จุดหมายวันนี้พระอาจารย์ได้เดินทาง
อืม
ผ่านมาพบเห็น ก็เลยจอดรถแวะช่วยเหลือ อ่าในเบื้องต้น อ่า ดูสภาพรถ การไปมารถ ยางก็ไม่มี
ครับลำบาก
ทุกอย่างก็พังกางเกงก็ไม่มี กิน
เออ
อันนี้คือสภาพ อีกหนึ่งชีวิต อ่า ที่สังคม อ่ามองข้าม และไร้ที่อยู่ไร้ที่อาศัย ไร้จุดหมาย ถือว่า เป็นอีกชีวิตหนึ่งที่ทางพระอาจารย์ได้นั่งรถผ่านมาพบเจอพบเห็น อ่าแล้วก็ได้เข้าช่วยเหลือ อ่ามอบเงิน อ่า ช่วยเหลือในเบื้องต้นหนึ่งพันบาท ฝากทาง ทุกคนถ้าผ่านไปผ่านมาแวะถึง อันนี้คือ อีกหนึ่งชีวิต อีกหนึ่งคน อ่าที่ต่อสู้ดิ้นรนไป ไร้ที่อยู่ไร้จุดหมาย อ่า ไม่รู้จะ พยายามเดินไปที่ใด จะไปที่ไหนเนี่ย ฮะพูดได้บ่ ฮะ พูดไม่ได้ แล้วมาจากไหน พูดไม่ได้แล้วไม่มีที่อยู่ แล้วไม่มีบ้าน แล้วไม่มีที่อยู่อาศัยอยู่ด้วย สภาพรถ ข้าวน้ำ
ถามเพิ่นถาม
อ้าว
เพิ่นก็บ่รู้
แล้วไงเนี่ย
ครับเป็นผู้
อันนี้ไปใส่ไปเรื่อย
ยากไร้ครับและ
เนี่ย
เก็บเงินไว้ดีดีเด้อ
เก็บใส่ถุงไว้เลยครับ
ใส่กระเป๋าไว้เด้อ
ใส่เป๋าไว้เด้อ
ไว้จะซื้อกิน
เป็นปัจจัยนะครับที่ท่านได้ร่วมบริจาคนะครับท่านพระอาจารย์ขี่รถผ่านมาพอดีนะครับ ท่านก็เลยได้แวะให้ที่สอนจอดรถนะครับ แวะลงมาช่วย
พันหนึ่ง
ช่วยเหลือนะครับผม ท่านพระอาจารย์ก็ได้มอบปัจจัย หนึ่งพัน บาทพูดไม่ได้ กางเกงดูดูรถนะครับผมไม่มีจุดหมาย
ไม่ได้ไม่มีจุดหมายไม่มีปลายทาง อ่า จุดหมายปลายทาง
ก็ดูสังคมนะครับวอนสังคมนะครับช่วยไอ้ผู้ไม่มีจริงๆนะครับผม
วอนสังคม นี่ไม่มีจุดหมายไม่มีที่อยู่แล้วก็ไม่มีที่อยู่อย่างแน่นอน
อืม
อ่าแล้วก็มีสภาพรถเข็น อ่าดู
นี่นะครับกางเกงเสื้อผ้าก็ไม่มีนะครับมอมแมมไม่รู้จะไปไหนนะครับจุดหมายปลายทางนะครับผม ทางพระอาจารย์กับทิศสอนนอนวัดนะครับผ่านมาพอดีนะครับก็เลยได้จอดรถ ได้มอบปัจจัยให้ หนึ่งพัน บาท
โอ้
ก็สาธุนะครับสำหรับศิษยานุศิษย์นี้ครับที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับผม
อันนี้ยังไม่ได้กินเขาเลยเนาะ
กินเข่าไป
อ๋อ
กินกินเข่าไป โอ้
ยังไม่ได้กินข้าว โอ้เนี่ยยังไม่ได้กินข้าวสองมื้อแล้ว สองมื้อแล้วยังไม่ได้กินข้าว สองวันแล้วอีกนี้คืออีกหนึ่งชีวิต ผู้ผู้ยากไร้ ผู้ไร้จุดหมาย ไม่มีอนาคตของชีวิต ไปเรื่อยๆ เศร้าไปเรื่อยแล้วไปเรื่อย
นะครับ
มี ชีวิตพเนจร
ครับ ครับผม
โชคดี
อันนี้ก็เป็นบุญของผู้ป่วยนะครับหรือผู้ยากไร้นะครับที่ไม่มีที่อยู่นะครับ วันๆไม่รู้จะไปถึงไหนนะครับผมทางท่านพระอาจารย์กับช่องทิศสอนนอนวัดนะครับผ่านมาพอดีนะครับไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวหิวน้ำ
นี่น้ำบ่
เดี๋ยวนะครับทิศสอนก็จะไปดูน้ำก่อนนะครับ
น้ำน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยวท่านพระอาจารย์ก็จะให้ปัจจัยนะครับให้ โยมที่ผ่านมาซื้อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป
ซื้อน้ำมาให้นะครับยังไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วนะครับ พอดีท่านพระอาจารย์ ได้มาพบพอดี
เออ
ก็เลยได้มอบปัจจัยนะครับเป็นบางส่วนช่วยเบื้องต้นนะครับสังคมไทยนะครับ ดูผู้ถูกทอดทิ้งนะครับ
ไป
เอานะครับเดี๋ยว ที่สอนก็จะขอจบ ไลฟ์สดนะครับเพื่อ จะได้เดี๋ยวจะทำคลิปลงให้สมาชิกทุกคนได้รับได้ชมนะครับผม สวัสดีครับ